เอาครับ เอาครับเอฟลองยิงแหม่หลุดกรอบครับ <coughs> เยย่า เอ็นดีดี เราโยนลูกนี้เข้ามือพี่ทน แล้วมาคนเทพปิดได้ไม่ทันครับคนเทพ <laughs> ดีนะโดนทันไป แล้วไปลูกนี้ยาย่ายิงเบาครับเข้ามือพี่ทน แล้วเล่นใกล้ๆครับโจนาที แทงไปโกนเทพล็อกได้ครับโกนเทพข้ามไปแม่ติด แล้วมาโจนาทีดักได้โจนาทีให้ไป ทีมเบิลข้ามมาแล้วลูกนี้ เอ็นดีดี ไปได้ครับเอ็นดีดีล็อกไว้แล้ว แม่ส่งสั้นไปหน่อยครับ ทางอาลี เอฟลากมาลองยิงแม่ คิมบินแจครับปล่อยครับ <coughs> โยนลูกนี้ ทิมเบิลบอลลงสวยครับทิมเบิล แม่แต่โดนแขนครับ เอามือ หลบไม่ออกครับ มาแข็งแรงครับสอน ได้เอฟ นี่เล่นกลางแทนครับเจ้าเอฟ ไม่มีเจ้าไอไม่มีเจ้าออฟครับตัวเซตเกมหายไปเยอะเลยครับโคนเทพ มาครับอัมรี ล็อกมา อัมรี ให้มาอีข้ามไปยาย่า <coughs> ยาย่าเรียกเพื่อนแล้วลองเปิด มาอีเติมไม่แล้วโดนสกัดโคนเทพสกัดไม่ผ่านอาลียิงแม่พี่ทนอีกแล้วครับ ทิมเบิล
Yes.
ลองยิงเรียบร้อยครับอาลี มาประตูที่5ของเจ้าตัวแล้วครับวันนี้ครับท็อปฟอร์มครับ <coughs> เราลองยิงครับมินแจครับได้ครับ <laughs> มีหยอกล้อนิดหน่อยครับสอนตะครับ เอ็นดี ข้ามไปครับ แล้วอาลียิงแม่ กดไม่ลงครับ โยนข้ามมาครับเอ็นดี ยาข้ามไปครับ ล็อกสวยครับอัมรีแล้วแทงไปอาลีมาแม่สุดกรอบครับ กดน็อก โอ้ถือยิงลูกนี้แม่ติดบล็อกครับ แล้วเอฟมาลูกนี้แม่แต่รับหลุดครับโอ้โหเจ้าเอฟคงมงได้ครับ ไล่มาห่างๆครับ 6-2 ครับ เพิ่มสกอร์ได้ครับเจ้าเอฟ โจนาทีจ่ายสั้นหาครับอาลี พลิกได้ครับอาลีจ่ายติดเจ้าเอฟ โจนาที ยิงติดมาลูกนี้ ตีมาทิมเบิลให้เอฟแล่จับบอลแล้วโดนสกัดครับ ย้อนไม่ทันครับโคนเทพ พยายามเติมเต็มที่แล้วครับโคนเทพ
โอ้ลงไปแล้ว
ครับ ครับทิมเบิลมาย้อนหลังเอฟไม่ทันครับ เตียงล็อกไปได้ครับเตียงเลาะไปแม่โคนเทพครับ จังหวะสุดท้ายครับยังช่วยไม่ได้ครับโคนเทพ โยนไปลูกนี้ทิมเบิลดักได้ทิมเบิล พลิกได้สวยแต่เอ็นดีดักได้ เอ็นดีแหม่โคนเทพไปผลักครับลูกนี้ ครับเหลือ15 ทีครับ สกอร์ 6-2 ครับยังห่างกันพอสมควรครับ สูตรเธออยากมีแต้มนัดนี้ต้อง เร่งทำอะไรสักหน่อยครับ แต่ปัญหาคือตัวสำรองไม่มีเลยครับวันนี้ เราจ่ายลูกนี้ปล่อยไม่โดนใครครับออกครับ วันนี้ โยนเจ้าหน้าที่ล็อกมาได้อู้แล้วไปทิ้งขาทิ้งไปครับ ครับฟาวครับ ครับได้ต่อครับ คิลเลอร์พาร์ท แล้วยาย่าเปิดมาแม่ชนเสาโอ้โห เปิดได้ลุ้นครับ แต่ยังโฉบไม่โดนครับทน โยนลูกนี้ปล่อยแล้วทิมเบิลทันไหมแม่ ปล่อยเสียจังหวะไปเหมือนกันครับทิมเบิล speed ไปแล้วครับแต่เอาบอลไม่อยู่ครับ เอ็นดีดีดึงไว้ครับเอ็นดีดีแล้วลากออกมาครับ ติดครับ วรรณเทพเปิดมาแล้วทิมเบิลล็อกได้ทิมเบิลดีดแม่ไม่ตรงกรอบครับทิมเบิล โยน แล้วดักได้ครับคนเทพแล้วเอาบอลไม่อยู่ครับ เสียจังหวะแต่เอฟ speed หนีไปได้ครับเอฟล็อกไปได้มา โชนยาย่าครับล้มตัวสกัดได้ครับแล้วเป็นบอล killer pass ด้วยครับลูกนี้ อาลีช้าครับเกือบโดนชนทีฉก แล้วเอ็นดีดีข้าม ไปยาย่าล็อกไว้ครับแล้วแทงมาลึกไปหน่อยครับ อ้าวแล้วตายลอดขามาได้เปรียบแล้วแทงลูกนี้ <laughs> แล้วยิงติดครับ แล้วสกัดมาลูกนี้ข้ามออกไปครับ ครับบอลต่อครับคิลเลอร์พาร์ท ครับตั้งครับ เอาโยน ย้อนหลังครับเข้ามือพี่ทน โยนไปครับที่ว่างครับทิมเบิลให้มาแล้วสกัดผิดแม่ นิดเดียวเลยครับ เอาครับโจนที่ล็อกไปได้แล้วโดนจิ้มอีกครับ แซงคนละช่องกับทิมเบอร์ครับครับเหลือ12นาทีครับ สกอร์เดิมครับ 6-2 ครับตอนนี้ ยาย่าถึงบอลนี้มาครับยาย่าแทงให้ NDD วิ่ง NDD เอาครับมาโดนลุมครับเอฟแต่สกัดกันโดนกันเองครับ บอลที่สุด แล้วคือหลังครับสอนนารุตะ สอน คือหลังครับตั้งให้ทน โยนไม่พ้นครับอีดักได้อีปล่อยให้อาลีเล่นอาลีล็อกไว้อาลีข้ามฟากไป NDD ได้ล็อกมาส่งหลอกส่งแล้วแม่พยายามจ่ายครับยาย่ายิงลูกนี้พี่ทนเซฟไว้ได้ครับ โยนลูกนี้ NDD แล้วยิงชนคานครับโอ้โห ได้ตั้งดีครับ ยิงมาติดไซก้อยชนคานครับแล้วฉลับออกบอกว่าไม่ฉลับด้วยครับโกนเทพ แล้วโยนลูกนี้โคนเทพ NDD ครับดักได้เอาครับได้ต่อครับบุกต่อเนื่องครับคิลเลอร์พาร์ท NDD ลองยิงครับติดเจฟอีข้ามไปลูกนี้ล็อกมาแล้วอาลียิงติดพิทนแม่ทนเล่นเร็วไม่ได้ครับโอ้โหบอลไม่เข้ามือครับพิทน โยนให้สอนนารุตะ แล้วแทงติด NDD ครับ เอาครับ10 นาทีครับ รู้สึกว่าบอลเร่งแล้วครับ10 นาที F มาล็อกไม่ได้ครับจังหวะ คืนครับพี่ทน จ่ายไปทิมเบิลพลิกบอลสวยครับทิมเบิลข้ามฟากแม่ไม่มีใครครับ พยายามตวัดข้ามฟากครับไม่มีใครเติมทางซ้ายครับ หายไป ยาย่า โยนแล้วลูกนี้ติด แทงครับเอฟให้มาคนเทพดักได้แล้วคนเทพล็อกแม่ไม่ผ่าน NDD ครับ ไม่ได้เล่นทีเดียวครับคนเทพ บอลติดเท้าครับไม่เชียงเท้าครับลูกนี้ เอาบอลที่คนเทพครับ คนเทพ โยนแล้วสกัดไปสอนตะปล่อยออกครับเอาทุ่มต่อครับ แล้วเปิดมาด้านข้างเอาติดกันเองครับแล้วเกมสวนไหมตียางล็อกสวยด้วยครับตียางมุดไปแล้วลองยิงชนคานอีกแล้วครับ แหมทำสวยๆลูกนี้เอ็นดีดีลองด้วยซ้ายครับฉลับเจเอฟออกไปครับ โอ้โห ขอลองเลยครับตียางลูกนี้ แล้วเปิดไปครับปัดได้ครับพี่ทน ครับสกอร์ยัง 6-2 ครับ จิรพัฒน์ยังไม่ได้อาลี แล้วสกัดแม่ออกสกัดจากเส้นออกมาได้ครับสอนตะแล้วก็ โดนสกัดอีกรอบครับ <coughs> ยิงครับติดครับ แล้วมาทิมเบิลไม่ถึงครับ ตัว NDD ดักไว้ครับครับบอลคิลเลอร์พายอีกครั้งครับ NDD ดีข้าม <laughs> ติด ครับ เอาคืนมา ไม่ได้ <laughs> คืน เราโยนแหมเอ็นดีดีรับได้เอ็นดีดีสปีดขึ้นมาเอ็นดีดี ล็อกไว้ครับอาลีข้ามมาตียางลองยิงแม่ติดโจนาที แล้วลูกนี้ไปอาลีล็อกไว้แล้วอาลีให้ไปทางขวาครับตียางข้ามฟากมาเอ็นดีดียิงฉลับครับ ทำไรดูมวยนะ
เมื่อกี้นะ 6 นาทีแสงอาทิตย์
พี่บ่าวกลับยัง
ยัง แสงอาทิตย์ต่อยเมื่อกี้ชนะ
ยิงไปก็ ลักน้ำก่อน
สนามหนึ่งเหลือเวลา5 นาทีค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล อ๋อ เค้ก อีกแก๊งละไหม โอเคมาถ่ายวิดีโออยู่ เออมาถ่ายคลิปบอลเนี่ยแข่งอยู่ ถ่ายก็ กูซ้ำมาก็กูแข่งกูแหลก เออแล้วแต่ง่าย โอเค
เป่าไม่ได้อะ
พออยู่ข้างนอก
เออลืม
อ่ะ โอเค อืม
เหลือ4 นาทีครับ อีมาทาง NDD ครับ NDD ข้ามไปตียัง คืนครับ NDD ล็อกแม่ไม่ผ่านโจเอฟโจเอฟได้ติดสปีดแล้วลูกนี้ดึงไว้โจเอฟล็อกได้อีมาช่วยไว้ได้ครับอีแล้วแทงช่องไปอาลีปล่อยให้อีแม่ โดนเอฟครับ ยังขยันครับโจเอฟ ตามลงไปสกัดได้ครับหายครับ 6-2 ครับตอนนี้ ยังลองยิงครับติด ถือว่า double hat trick ได้เปล่าครับวันนี้ครับ เพราะว่าอาลีนี่ยิงไป5 ประตูแล้วครับ แล้วยิงครับ <laughs> ตียังล็อกมาได้มาตั้งใหม่ครับ บอลออกมา ตั้งที่อีแทงตรงกลางให้อาลี ให้ NDD ฟิส NDD ที่จับบอลหลุดนิดหนึ่งเดินตามไปเล่นได้แล้วโดนล็อกไว้ ถ่ายมาตียังงัดบอลแล้วลูกนี้ขือหลังครับ อีให้ NDD ล็อกไม่ผ่านครับทิมเบิลลากไว้แล้วทิมเบิลหลอกมาเอฟมายิงลูกนี้ติดอีครับ หาครับ3 นาทีครับ ดูครับว่าใครมีสกอร์เพิ่มอาลีหลุดมาอีกแล้วแหม่โจนาทีเจ้าเข้าบอลแม่นครับ ชะลอไว้ได้ออกมีเปลี่ยนครับพิทนลงครับโคนาเทพไปเป็นผู้รักษาประตูแทนครับ แล้วเอ็นดีได้ตั้งครับแม่3-2ไม่มีใครลงแล้วยาย่ายิงแม่หลุดไปเลยครับ ยาย่าครับได้ตั้งเน่งๆครับลูกนี้ครับ แม่เป็นทีมที่ ยิงกัน ครบเกือบทั้งทีมครับ คิลเลอร์พาร์ทนี่ขาด คิมมินแจครับ ไม่มีโอกาสได้ เล่นตำแหน่งอื่นเลยครับซีซั่นนี้ครับได้ลงมาเป็นกองหลังนี่ไม่กี่นาทีครับ ไปลูกนี้ครับดักได้ อัมรีให้อีโดนสกัดไว้ครับ แล้วแทงมา ตียัง ล็อกไว้ครับตียังล็อกสวยมากแล้วลูกนี้ตียังกับบอลเชิงเท้าพยายามเล่นครับโจทีมาได้เอาครับทีมเบิลเบิกสกอร์ไหมครับทีมเบิลล็อกไม่ผ่านครับแม่พยายามแหวก2ครับเอากับเกมสวนของคิลเลอร์พาร์ทเอ็นดีดีจ่ายทางซ้ายมา แล้วย่าครับมายิงครับพลเทพสกัดได้ครับ ครับเหลือไม่ถึง2นาทีครับ มาลูกนี้อีเบิกยิงเรียบร้อยครับได้อีกแล้วครับเจ้าอีครับประตูที่2ของตัวเองครับ โอ้โห เอครับ 7-2 ครับ โอ้โหครับ ยิงกันมันครับคิลเลอร์พาร์ทวันนี้ครับ
ดักสีนี้มีกันเหรอ พี่ว่า
เห็นตั้งแต่แรกแล้ว ครับ อัมรีมาเอฟดักได้เจ้าเอฟล็อกไว้แล้วลองยิงแม่มินแจครับไม่หลงครับ วันนี้ก็ช่วยไว้เยอะครับมินแจครับ เรียกว่าเจ้าตัวนี้เอา skill เป็นผู้รักษาประตูมาเต็มตัวครับพลาดน้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้ ซีซั่นนี้เสียสละสุดครับเป็นผู้รักษาประตูแทน เดเกอุนไปเลยครับแล้วยิงลูกนี้ชนเสาอีกครับสอนต่างๆครับแม่ลูกสูตรครับ
โอ
ให้เจ้าเอฟงัดมาลูกนี้ครับ ครับมินแจ แล้วทำบอลออกมาแล้วโอ้โหเอ็นดี ดีชิงช้าครับพี่ ทนงัดมาเอฟเอาครับแม่
อ้าว
เสียสมาธิหน่อยครับเจ้าเอฟครับเหลือ38วิครับ เอ็นดีดีให้ยาย่าขอมั่งเอาไว้ไปตรงโคนาเทพครับหลบแล้วครับโคนาเทพบอกครับ โอ้ ยังไปตรงตัวครับเดี๋ยวล็อกได้ครับเอ็นดีดี บอลเชิงเท้ามากครับเอ็นดีดีโอ้โหล็อกสวยครับเตียง นี่ครับสายคลาสสิกครับเจ้าเตียง ครับยิงลูกนี้ติด ทางวิทนครับ กับกาวิครับ แล้วเปิดแหมโมงไว้แล้วมินแจ้แล้วหมดเวลาครับโอ้โหกับ3แต้มของคิลเลอร์พาร์ทครับ
หมดเวลาครับ
อยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ครับ